กระดึบกระดึบไปจะไปเจอแล้วครับ มุมนี้จะเห็นหัวแล้ว แต่ดีเอลอยู่หลังรถพอดี
แต่นี่เห็นก่อน
จังหวะอยู่ที่
เห็นก่อน โอ้นี่แหละครับผม third person
นี่ไง
โดดน้ำแน่เลยมันโดดน้ำ
มันต้องโดดมาดูไหมเนี่ยเราเล่นต้องโดดดูนิดนึงนะ เฮ้ย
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 ไม่จริงอ่ะทีพีไม่หรอ
เออ
เฮ้ย
มุมฉากบัง
เออ เฮ้ยนี่มันมองนะเฮ้ย
เนียนจัด
เอายังไงเนี่ย
อุ้ยแล้วทีกูไปเจอฟูเรีย แล้วโมงไทยเลยเหรอ
อันนี้
เอาดี
400 ดอล
อันนี้คือ อะไรอ่ะเงินด่วนเหรอ
ไม่
คาร์ฟอร์แคสหรือยังไงอันเนี้ยช็อตเนี้ย
ฉีกเป้าออกมาเล่นครับทางของทีมฟอลคอนครับเราเดินหน้ามาไกลๆคิกสตาร์ทแม่ไม่ต้องต่อต้านเลยครับระเบิดมาลงที่ตัวพอดีครับผมเหลือแค่ท้ายคนสุดท้ายไถคนท้ายไหลมาจังหวะนี้โดนไปใส่มาหลังพุ่มยังไม่เห็นไฟเบรกงูก่อนนะจังหวะนี้ของคิกสตาร์ทนะผมแล้วไหลมาจังหวะที่2เรียบร้อยทีมฟอลคอน
โอเคเมนจบ14 ไปทีวันนะไฟเยอะแต่ว่ายังไม่เสียคิวซิมซี่แพนสปอร์ไม่โดนครับและปล่อยคาเดียฟิกเข้ามาได้แล้วติดต้องเคาน์เตอร์มาอีกนี่เฮเวนส่งจิมซี่น็อกลงไปด้วยแพนเซอร์ฟอลกับยูมินเดินต่อเฮชวินดูลงบ้านสูงก็ไม่พออยู่ในทีมฟอลคอนจบ 13 ทุกคิวสำคัญครับ100 ดอลแพนเซอร์ฟอลไป ติดเนินไปเล็กน้อยครับเฟรมอาจจะต้องเล่น take 2แต่ว่าลูกนี้ครับ take ไหนไม่รู้แล้วชีชีน็อกเฟรมไปก่อนมีมอต้ามาแจกเป็นมือที่3อีกดูกันเป็นของใครตอนนี้เจนจีบอกช่วยด้วย
เมาไปหมดแล้วตอนนี้ครับใครไล่ยุงหรือเปล่าวะวันนี้สโมกมีเป็น10แล้วมันจะย้อยเลยไปหลังนะวันนี้36 damage จ่ายมาลินโก้ได้ของบีน็อกดาวน์มาเหมือนกันเล่นหลังโลกมามอต้าลงไปอีกโอ้โหนี่มันอะไรกันนักหนาคุณผู้ชมฮะแล้ว แทนวูได้นะของเฟรมน็อกดาวน์เหมือนกันละมีโดนระเบิดตัวเองซ้ำวอลเกมไปผมปาร์คโปบอกกระโดดเช็คกันก่อนจำมาวิวดูระเบิดไปย่อยๆเช็คกันคนละหนึ่งก่อนออก้านะของลินโก้มาเรียบร้อยชีชีปิดงานโทซี่ไปครับผม
โอ้โหเห็นหมดเลย
โอ้โหจะอะไรไปรอดวะอย่างนี้โอ้โหเหลือเชื่อ
โอ้โห
แล้วมาพิว
โอ้เห็นปะน่ะ เฮ้ยอาจารย์ตัวเอง
โอ้โหแล้วเก็บหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไปเก็บไอ้นี่มา DPS
ไอ้นี่สอง
แอร์ดรอป
นี่ก๊อตจัด
แอร์ดรอป
แน่
โอ้โห
มันโกงจนต้องอยู่ใน airdrop ใช่ป่ะปืนเนี้ย
เออใช่ใช่
อะไรนะมันชื่ออะไรนะปืนอะไร
DBS DBS DBS
เฮ้ย
จากไหนวะเอาเรียบร้อย
ไปตั้งแต่ก่อน PGC แล้วป้าผมจำได้อ่ะ
เพิ่งสัมภาษณ์มามันมานะเมื่อกี้นี้เด็กทเวลกับทางด้านของโค119นะครับ
นี่ไงฟอร์มดีไงโอ้นี่ไงสูจือยิงมา EN ไม่ได้ยิงนี่ต่อยนี่หว่า
นี่ไงไม่ใช่พึ่งก็ต่อยได้ครับลุมต่อยไปเลยจังหวะนี้โค119มาอ้าวบันเทิงครับทีวันนะคุณผู้ชมฮะระเบิดมาเลยใหญ่ ย
ใครวะเนี่ย
น็อกไปของซาลูดด้วยผมที่ได้ไปก่อนครับจังหวะแรกระเบิดย้อนมาครับโวยไฟไปจากทางของเอเว
ติดต้นไม้
โอ้ยทางของดีเอ็นฟีผมก็ยูมินครับ
แล้วตรงนี้เอาแล้ว เอาแล้วติดไฟ FW ติดไฟครับเข้าบริเวณโกดังไม่ได้ครับบานาน่าวานต้องรีบกลับไปปั๊มยาก่อนคุณแท็กซี่เลอีเป็นการเปิดน็อกใส่ซาหลุดมาเอาแล้วเหมือนกันดีฟิกเริ่มโดนบ้างคุณแท็กซี่แต่เดินชาร์จมาเฮเว่นรีบเห็นน็อกเลอีอย่างไวเลยเข้ามาหลายห้องเจอตัวห้องน้ำก่อนหนึ่งดีเอลบานาน่าวานเช่นเดียวกันคุณแท็กซี่รีบตามน็อกทันทีครับคิวคือเงินยูมินออกมาเล่นด้านนอกคุณแท็กซี่ได้แต่มาอีกหนึ่งต้องเอาให้ได้แต่เขาปาดมาพอดีกับยูมินน็อกคนแท็กซี่ไปดีฟิกหรือคนเดียวคือกะยูมินโอ้เอ็นบิวยังคงรอดอยู่กับยูมินเลือกที่จะหมุนห้องไปก่อนซิกแซงมาเป็นลูกซอง
วิ่งเข้า
จังหวะลงไปพอดีตติดเขาบล็อกเขาใช้คนในการบล็อกกันเพื่อไม่ให้เราข้ามไปรอด FW จบ4โออะไรกันครับเนี่ย DN ฟิก
ก่อนครับทำให้สเปนล่างเดินได้อาคาโทรี่เฮ้ยรายการอาคาโทรี่
เรียบร้อย
อุ้ยคนมันใช้ร่มมันเยอะจังวะ
เพื่ออะไรอ่ะเต้น
เฮ้ยเต้นเฉย
ไอ้ท่าอะไรอ่ะโบก
เฮ้ยเพลง
ขวาจะมีหนึ่งคนเขาเห็นเป็น TVP มาเรียบร้อยครับตอนนี้เหลือแค่4ทีมและจะเหลือแค่3ไหมต้องรอดูทีมพิธมายคนสุดท้าย
ยังไงต่อครับเอ็กซ์เบิลคาเคสมาฟิวเดบอลระเบิดพลังต้องการคิวเยอะที่สุดแล้วเรียบร้อยถือขึ้นมาจากอันดับที่4กันนะผมวันนี้เทรดกันไปคนละหนึ่งครับฟิวเรียกันตนาของนาวีระเบิดโอ้ยอาคาโทรี่เฟียลีกิโอม3น็อกดาวน์มาไม้3กำลังจะไปไม้4มาเลยดีกว่าฮะวันนี้พอพล
ยังไงดีโซเซตขึ้นมาแล้วเขาอยู่หลังหินยิงไปมาเรียบร้อย
Anyone Legend.